เป็นงานไทยนะ ก็จะมีตัว ปีกบางกับปีกหนา รถใช้เองใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เองพี่เอาตัวนี้ให้ดีกว่า
นี่เป็นปีกหนา
ปีกหนาแล้วก็ไอตัวที่เป็นงานหล่อครับมันจะเป็นงานฟอส ซึ่งมันจะทนกว่าตัวที่เป็นงานธรรมดาอย่างเงี้ยเหล็ก อันนี้จะเป็นเหล็กหล่อธรรมดา แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นเหล็กฟอสแล้วครับ เห็นไหม มันจะเนียนตากว่า
แล้วชุดนี้อยู่ยังไงครับ
ชุดนี้อยู่ พร้อมปั๊มนะพี่คิดให้อยู่ที่ 32,000 นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้รวมพวกเกียร์ฝาก พวกไอชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับยังไม่ได้รวมอันนี้เฉพาะเซ็ต
กระบอก
กระบอกกับไอตัวปั๊มนะครับ ถ้าติดตั้งใหม่อะกระบะพี่ใช้ดัมดินหรือดัมเกษตร
ดำเกษตรเนี่ยดำดิน
ดินก็ได้เกษตรก็ได้เหรอ
ใช่มันเป็น แถวบ้านมันเป็นหกล้อแบบ จะบอกยังไงนะหกล้อธรรมดาทั่วไปเลยคือ
เสมอหัวเก่ง
คอกเสมอหัวเก๋ง
เอาค่อนข้างสูงอยู่นะ
ใช่ก็ประมาณเมตร
ค่อนข้างสูงอยู่ เมตรครึ่งอะ
สิบ ประมาณเมตร20เนี่ยประมาณนั้นแหละ
กระบะยาวกี่เมตรนะครับ
4 เมตร 4 เมตร50
4 เมตร
4 เมตรประมาณนั้นนะ
ถ้า4 เมตรก็โอเคในตัวนี้ กำลังสวย ได้เลยระยะติดตั้งก็เวลายกไปก็ประมาณ 50-55 องศาพอได้อยู่ ไม่ถึงขั้นแบบว่าเตี้ย
อะไรพวกนี้แกนมันยาวเท่าไหร่ครับ
ถ้า6 ตันแกนมันจะอยู่ที่78 78อันนี้เราวัดเฉพาะตรงส่วนเนื้อใช้นะ
ครับ
78
ก็อยู่ประมาณเดียวกันเลย
ถ้าตัวนี้จะไม่ถึงตัวนี้มันจะประมาณ70 ต้นๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น8 ตันอันนั้นตะเลิดเลยอันนั้นกระบะสำหรับ5 เมตร ถ้าจะไม่ง่ายเลยถ้าเป็น4 เมตรได้6 ตัน
ครับ
แต่ถ้าไม่ถึง4 เมตรอ่ะ4 ตันได้
เนี่ยมันอยู่ประมาณ4 เมตรเนี่ย
งั้นก็6 ตันสวยสุดแล้วครับ เราเลยรู้เลยใช่ไหมว่าต้อง <laughs> เอา6 ตันแน่ๆ
ครับ
แสดงว่าน้องเคยติดตั้งอ่ะสิ
เคย
ใช่ไหม
เคยเราเคยทำอยู่
ก็อย่างน้อยก็มี skill แล้วล่ะ
ครับ
รถรุ่นนี้รุ่นไหนอะ
ฮีโร่